โอเคขอต้อนรับทุกคนสู่รายการ FI Channel ฮะวันนี้เราก็มาเล่น Minecraft กับเพื่อนนะฮะ คุณมีชื่อว่าอะไรครับ
กรรมกรแมนครับ
กรรมกร โอเคตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วแล้วเราก็ได้จริงๆเราถ่ายก่อนถ้าจะเกิดปัญหาเน็ตหลุด
ตายไป3 รอบครับ
แล้วก็ตาย
<laughs> ไปหาไม้
เฮ้ยปล่อยทำไมเนี่ย
หาไม้เร็ว
โอ้ เหมือนง่ายเนาะดูข้างหน้าเป็นขโยงเลย โอ้โหไอซอมบี้ตัวนั้นมันก็ถือพวก อลังการเลยไอ creeper ที่อยู่ข้างล่างนี่ก็
creeper เอาส่งฮอนคูไปช่วย
เฮ้ย
creeper ครับ ไปช่วย creeper ไป
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้แครอทเกิดจากการเราไปตีหลีมอนนะฮะแล้วมอนมันก็ให้เราฮะ
ไปเราเดี๋ยวจะเข้าไปหาไม้
แต่
เกลี่ยหน้าดินเอ้ย ซอมบี้เพียบเลย รอซอมบี้ไว้รอซอมบี้ไว้
โอ้
ไงมึงเจอลูกกระลุนแห่งความตายนี่เมื่อคืนตุ๋ยกล้วยเยอะเมื่อคืนทำอะไรไว้
<laughs> ท้องเลย
ไปโอ้โหยแม่ง
แม่งเอ้ย
ตีทีเลือดกูหายกันเททิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ใจหมด
ตายที่ไหน
ข้างใกล้ๆเกาะเลยมันจะมีเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งอะ
<laughs>
โอ้ รู้ไหมฮะ ว่าการเปิดเซิร์ฟเล่นแบบนี้พอตายปุ๊บมันจะเกิดการ delay ประมาณนาทีเกือบนาทีกว่าๆหรือเกือบนาทีนะ
ไปครับไปคุณวิ่งมาใหม่คุณวิ่งมาใหม่แล้วกัน
ตอนนี้ ไม่เคย
รู้ที่ใช่ไหม
รู้จำได้
เชีย creeper เฮ้ยเอ้ยโอ้โห
เออโอ้โห ตื่นตาตื่นใจ ตัดไม้ฮะ นี่เพิ่งเช้านี่โดนซอมบี้ตีตายแล้วฮะ แล้วซอมบี้อีซอมบี้เวอร์ชันใหม่ พอมันเช้าปุ๊บมันติดไฟมันมาตีเราเราก็ติดไฟตาม
แม่งมันเก็บดาบมึงมาฟันกูอะเร็วมากเลยอะ
เออโคตรโหดเลย เดี๋ยวก็ลบเกมทิ้งแม่ง
จะตายตอนใส่เกราะเพชรแล้วกัน
อันนี้เราเล่นระดับอะไรกันนะ
จะอนาถ ระดับยากที่สุดเท่าที่ยากได้ครับ
นะ
แต่ไม่ได้เปิด hardcore ครับเปิด hardcore มันจะล็อกเกินไป
เปิด hardcore นี่ตายนี่ ก็คงต้องลบ map แล้วเล่นใหม่ ทำแบบนี้ประมาณ20 รอบ
โอเคครับเราเฮ้ยมาเอา เดี๋ยวกลับไปที่เกาะก่อนเดี๋ยวเอาไม้เอาอะไรให้
คืนแรกมันอาจจะดูผิดหวัง รอคืนต่อไปฮะเจริญแน่นอนนะ
ที่จริงจะให้โหลด
นอกจาก
mod ยากกว่านี้มาเนี่ย mod ยากกว่านี้ ที่มีแบบซอมบี้เป็นร้อยๆชนิดอะ
ผมไม่เล่นละ
คือแบบ
ไม่ลงไม่เล่นแพงละ
อยู่วันแรกไม่รู้อะไรมันเจอซอมบี้คุกไปตุ๋ยไอซอมบี้ตกปลาดึงได้ด้วยโคตรเทพอะ เฮ้ยมานี่ดิไอ้
โอเคแค่นั้นบาง ยังเบาเคยอะไรลงมอสซอมบี้ยักษ์เกิดมาวันแรกกำลังทำบ้านอยู่แม่งโผล่ออกมาตกใจ ผมเฮ้ยแต่ บ้านหาย เดี๋ยวเราต้องทำกล่องก่อนนะเดี๋ยวผมทำกล่องเอง เก็บของ
เขาคงรู้กันแล้วแหละว่ากล่องทำยังไง พี่น้อง
ถ้าคุณไม่รู้คุณก็ไปดูเทปแรก
เอาดาบกับอันนี้ไป รับดาบกับ ขวานไม้ไปแล้วไปหาไม้มา
เฮ้ยคุณขุดเหมืองด้วยสิเรายังไม่มีฐานไม่มีหินเลย พอตกตรง
ไม่เป็นไร เราใช้
creeper มันเข้ามา Welcome to YouTube
ไม่ต้องปลูกต้นไม้เพิ่มนะ ตรงที่เราตีไปอ่ะ ค่อยไปหาที่ปลูกไกลๆเพราะว่ามันจะได้มองเห็นซอมบี้ชัดๆ
ตื่นตาตื่นใจ
creeper ระเบิดทีนี้ไม่ต้องมาโดดหนีนะครับ โดนจังๆนี่คือ ปล่อยมือปล่อยเมาส์แล้วก็นั่งรอเลยครับ
เก่า
โดนจังๆเท่าไหร่นะระดับยากสุดอะ
ฮะ
โดนจังๆลดกี่หัวใจนะระดับยากสุดอะ
ประมาณ ก็50อ่ะ
50โอ้โห ตายเกิด5รอบครับ
แม่งตกเลยอะ เกาะ ถ้าเกาะเพชรไม่ enchant นี่คือเกือบตายอะ คือแบบ ฆ่ากูเลยดีกว่าถ้าเกิดโผล่มา3ตัว
ดุม
แล้วไม่มีดาบแล้วไม่มีดาบกับธนูอะ
ทำใจสิเถิด Minecraft มันเป็นเกมเถื่อน
เกมเถื่อนจริงๆนะคนไทยเล่นเถื่อนกันเต็มบ้านเต็มเมืองเลย
เดี๋ยวเราค่อยไป ทำกลไกครับเราเอาชีวิตรอดก่อน
อย่าลืม save world ด้วยเลยเดี๋ยวได้เล่นใหม่หลายๆรอบ สะใจเลย
แผลเป็นในใจครับเล่นกัน
โอ้โหอ๋อ
อยู่แบบ ว่าพัฒนาจะเป็นเมืองนะครับแบบมีคนอยู่ 7-8 คนน่ะพวกผมอะ วันรุ่งขึ้นผมทำ world ที่เล่นหายครับลืม save world ครับหายไปเลย
เจริญเลยฮะ
แล้วก็
แบบอะไรนะแบบคุณสร้าง ฟาร์มข้าวอัตโนมัติซะใหญ่โตหายเลย
แล้วก็นี่ครับ เราไป
ใจเลย
เอา เราไปนั้นครับ ไปสร้าง ที่สำหรับถ่ายทำครับ แล้วผนังเป็น TNT ครับ กดระเบิดทีนี่คือ แล้วมันไป creeper มันหลุดออกมาแล้วไประเบิดใส่ครับ
<laughs>
วันนั้นก็เป็นวันสิ้นสุดของการอยู่ร่วมโลกกันของเราสมาชิกทีมนะครับ แม่งไม่เจอกันอีกเลย ไม่ได้ร่วมมืออีกเลย มันระเบิดเป็นภาพ
เป็นการ
slow ครับ ตุ่ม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 
แบบ แบบถ้าเกิดใครเคยดูไอหนังอะไรนะหนังแอคชั่นที่แบบเวลาระเบิดแล้วมัน slow motion โอ้โหภาพประมาณนั้นเลยนะในสายตาผมแบบ เฮ้ยตุ้มนุ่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 มโอ้โห
creeper ตัวเดียวครับ แล้วก็คุณไอซ์เป็นคนปล่อยด้วยครับ
ฮะ
ไอซ์ปล่อยมันออกมาจากกรงครับ
เออ กินแอปเปิลก่อน
เอ้ยกลับบ้านได้แล้ว
ได้ไม้มาเยอะ
มาเยอะอาหารจะหมดแล้วเนี่ย เราต้องทำการ
แล้วเราจะอยู่รอดคืนต่อไปไหมเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โหเที่ยงแล้วฮะ เหลือเวลา6 ชั่วโมงเอง
จริงอะ
6 ชั่วโมงในเกม Minecraft
เร็วครับ เรามาเกี่ยนะ เรามา
2 นาทีในโลกความเป็นจริง
หานาที เอ้ยหาที่จะทำนี้ดีกว่า
หาที่ ฟาร์ม
เหมืองใต้ดินครับ นี่แหละครับ ตรงนี้เลยครับ หันหน้าก็หาทะเลเลยครับ
คุณเก็บของก่อนเนี้ยเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวขอเก็บไอ้แครอทเลยอะโอ้โห
เออ ใช่ ลืม <laughs> เดี๋ยวตาย
คนโทรหาแม่ผม โทรเที่ยวมันนะ
เอาเราแกจะขุดเหมืองหรือว่าจะจัดหน้าดินบนบก
ขุดเหมืองขุดตรงไหนอะ
เนี่ยเลย ตรงนี้เลย หันหน้าขวาทะเลอะ ดำดินไปลงไปเลย
ดิ่งลงไปเลยอะหรือว่าขุดเป็นทางเลอะลง
ขุดเป็นทางลงดีกว่าเลยไม่มีทางขึ้น
เฮ้ยแต่มันยากนะมันโดนน้ำซัดเนี่ยมันต้องขุดแบบทางพวกเนี้ย ลงไป แบบตรงเนี้ยเลย
เดี๋ยวเราค่อยทำเหมือง เราทำบ้านกันก่อน คือเล่นกี่เทปกี่เทปไม่เคยทำบ้านเสร็จอะทำเหมืองกันตลอด ไปไป เกียร์หน้าดิน
คือจริงมันทำบ้านเสร็จแหละแต่แมปมันหายก่อน
<laughs>
<laughs> แบบไม่หายก่อนตลอดเลยไม่เคยอยู่นะ เฮ้ยเราถางภูเขานี้ทิ้งเลยดีไหมแล้วก็สร้างบ้านอยู่
ทางก็จะชั้นเนี้ย ทางชั้นเนี้ย
โอเค เอาไม้หาย เฮ้ยเดี๋ยวขอทำที่ขุดเหมืองก่อนเดี๋ยวไปเอาหินก่อน มันช้า โอ้ ผมเล่นแต่มาริโอนีโกะเนี่ยเล่นจนอะไรนะ stage 1 ถึง 5จนจะเสียเนื้อเนี่ย มีครั้งหนึ่งเล่นเล่นเพลินๆตายประมาณ140
<laughs>
เกือบเกือบเกือบพังคอมทิ้ง
รีบไปหากินแล้วรีบก็มาเว้ยมืดก่อนนี่คือเราคงยังไม่เจออีกแล้ว เอาชิบหายที่ขุดดินกูหาย ไม่นะ
ต้องรีบเอา
ลาลาลา
คือคอมไม่รู้เป็นไรไม่มีเหตุผลเลยเนี่ยปรับ far ก็ ปรับ far ก็ lag ปรับ normal ก็ lag ปรับ tiny ก็ยัง lag ปรับ short ก็ lag คือปรับหมดมัน lag เท่ากันเลย เลยปรับ far เลย ไม่รู้เป็นไร คือเกมมันต้องความต้องการอยู่64บิตนะ
อืม
ดูว่าทำไมมันต้องการเยอะอย่าง แค่สี่เหลี่ยมก็64ฮะ ว่าถ้าเป็นแบบ Battlefield 3นี่ต้องการ128แน่เลย
ห้องตายแล้ว28มันมีด้วยเหรอระบบปฏิบัติการ128บิต จะโหดไปไหนวะ
ไม่ต้องเล่นกันแล้วล่ะ เอ้ยเคย เห็นยังคอมที่แรงที่สุดในประเทศไทย อะไรแรม128
บ้านกูแรมสองก็บุญแล้วตอนเนี้ย
<laughs> มันจะแรงไปไหนวะเนี่ย
ไปครับ นี่ทำมาหากินหน่อยดีครับดูผมทำงานจนจะเสร็จแล้วเนี่ย
คือคอม ผมพูดเหล็ก คือถ้าคอมแรงนะการ์ดจอไม่ถึงนี่ก็ได้แค่เท่านั้นแหละ ซึ่งมันก็อยู่
หาอาหารมาด้วยนะเว้ย
เฮ้ยเจอถ่านนะ
เก็บไปให้หมด
เออคือเออมีครั้งหนึ่งเห็นฝรั่งอะไรคอมแรม6แรม64การ์ดจอหัวกะโหลก เล่นเล่นเล่นเกมคือเสียงอะไปแต่ภาพมันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
เฮ้ยมืดแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมาโอ้ยเจอถ่าน เฮ้ย ยังไม่มืด แต่เตรียมตัวไว้ก่อนก็ดี
คืนนี้ต้องหิวตายไปแน่แท้ เราต้อง
เราต้องอยู่ให้รอดนะ
อยากกินเนื้อปลาหมึกว่ะ
มันไม่แค่มันโอ้โหถ้ากินได้กินไปนานแล้วล่ะ เดี๋ยวเก็บของก่อน ไปขุดหินเพิ่มอุ้ยจะมืดแล้วอะทำไงดีอะ
กาเสี่ยงไหมล่ะ
เอ้ย โอ๊ตมีถ่านอยู่ในคลังอะเอามาทำเป็นทอดแล้วปักไฟอะ
เอาดิ
เอาเลย
เอาดิ เอ้ยที่ขุดหินหมดละ ขุดดินหมดอีกแล้ว พั่ว แตกยังง่ายเลยเซ็งเป็ด
เอ้ยมืดแล้ว ไม่ โอ้ มืดแล้วฮะ
ตายครับมืดแล้วต้องตายครับ จะทำโลกนี้
เดี๋ยวผมทำฐานก่อน เฮ้ยทำท็อตไม่ใช่ฐาน โอ้ย
โอ้
ทำเยอะๆเลย คือจริงนะไอฐานเนี่ยคือทำทอดเยอะขนาดไหนแม่งใช้หมดตลอดนะ64 คูณ 10อะยังใช้หมดนะทั้งที่คิดว่าไม่ใช้แล้วอะมันยังใช้หมดเลย โอ้
แค่ก็ปักทำอะไรมากมาย ยิ่ง ไอ้ 1.5 พวกนี้ไฟแม่งน้อยชิบหายเลย แต่ก่อนนี่ปักทอสอันเดียวนี่ไฟสว่างไสวทั่วเกาะยังกับพระอาทิตย์ อันนี้ปักอันเดียวโห สลัวเลยเดินไปเดินมา
กลัวเลย โอเคตอนนี้ เกาะเราไม่มืดนะฮะโอ้เอ็กซ์เมนเจ็ด แต่อีกฝั่งโอ้โหเปิดมาตัวแรกแล้วก็เห็น
โอเคครับ
creeper นะฮะ หวังว่าเราจะไม่เห็นมาในเกาะนี้ มานี่ก็ โกยเลย
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ ทางสำหรับทำ บ้านเรียบร้อยแล้วครับ โอ้
เออใช่มันมีครั้งหนึ่งผมสร้างบ้านอยู่ สร้างบ้านอยู่ดีๆ creeper แม่งเดินเข้ามาหา ตกใจ เกือบบึมบานแล้ว
ต่อไปก็เป็นการทำฟาร์มครับ
แล้วมีอีก แล้วมันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งแบบโอ้โหแบบ บ้านไฟไหม้อะโอ้
บ้านไฟไหม้
บ้านไม้ทั้งหลังอะคือมันไหม้ปุ๊บมันก็ หายอะ คือต้องรีบดับเลยอะแบบ game mode ดับเลย
เกมโหมด เกมโหมดเพื่อดับไฟครับ
คือมันอยู่สูงอะแล้วมันก็ต้องบินไปดับ ดินนะถ้าเกิดเรารู้จักเอามันไปใช้ประโยชน์นะผมเอาไปทำฟาร์มอะดินแม่งไม่พอเลย ตอนแรกบ่นว่าดินเยอะพอใช้ไปนานๆดินแม่งหายไปไหนหมดวะ
ครับเราจะทำการทำฟาร์มนะครับผมก็เป็นกรรมกรสมชื่อครับทำงานคนเดียวครับ
เยสฟาร์
AI ก็ได้รับหน้าที่ภาคไปครับบ่นไปครับ
มเมอร์เดี๋ยวผมไปสำรวจเกาะฮะ โอ้โหผมไม่ไปฮะสำรวจเกาะ
<laughs> อย่าโบงไว้มันเห็นแล้วกันเดี๋ยวมันอพยพมา
โอ้โห ซอมบี้เกาะทองเฮ้ย
ซอมบี้ขอทอง
มาดูสิฮะ มาดูฮะแม่งเดินตุยตุยมาเลย ผมฆ่ามันทิ้งกันเพื่อได้หมวก ชัวอ้าว
นี่ครับความโลภเป็นต้นเหตุแห่งความหายนะครับอยากได้หมวกเดี๋ยวจะตายครับ แล้วก็ร่วมไว้อะไรให้คุณไอซ์3
ได้หมวก
วินาทีครับ
โอ้
ตายยังวะ ไม่ตายจริงว่ะ
ตายหาแล้ว
ไปตี skeleton เก็บกระดูกดิแถวนี้มีหมาป่าเยอะดี
โอ้เหมือนพร้อมเนาะเดี๋ยว โดบก่อน โดบกัน มีเท่าไหร่โดบหมด เออไม่พอเนื้อซอมบี้หมดแครอทกินก็กินไม่ได้ถ้ากินนี่คือต้องหาใหม่
เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านใต้ดิน ในเซิร์ฟหนึ่งอะ ทำไม่ดีมากเลย
ก็คงจะเป็นหมดแล้วล่ะ
โอเคครับ งานของเราก็เรียบร้อยไปหลายอย่าง ขณะที่คุณไอซ์ก็ยังวิ่งวุ่นอยู่รอบเกาะนะครับ ไม่รู้ทำอะไร
ผมขุดหาแร่นะ
เอ็น
เนี่ย gravel มีครั้งหนึ่งเคยใช้ประโยชน์มัน มี gravel ประมาณ64 คูณ 5ใช้ประโยชน์ปุ๊บแม่งไม่พอ ตอนแรกบ่นว่าแม่งเยอะเกินไปกูต้องการหิน พอใช้ประโยชน์แม่งเสือกไม่พอ เฮ้ยเราต้องกันทางเอาไว้นะฮะ เดี๋ยวแม่ง creeper เดินมาหลังนะ
บิ๊กบูม
แล้วมันก็จะมองว่าเกิดเป็นของกันตูม แล้วก็มีชื่อผมมาแล้วก็มีคำว่า backup
ไปเก็บมาดิเก็บเม็ดข้าวมาหน่อยดิ
เดี๋ยวไปมา ขุดหินเยอะๆก่อน คือหินนี่มันต้องใช้แน่นอนนะ
100 ล้านเปอร์เซ็นต์
พูดเหมือนง่ายเนาะ เฮ้ย skeleton เฮ้ยโอ้โหแม่งโอ้โห ครบเซตเลยฮะ Enderman แอะ เฮ้ยผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว
ว่าแหละตายอีกแหละอยู่ไหนเนี่ย
เห็นแม่น้ำข้างๆไหมเออนั่นแหละนั่นแหละ
เห็นแหละ เห็นแหละธนู enchant
ขนาดนั้นเลยเนี่ย
skeleton เอ้ยเหี้ยตาย เออ
โอ้โห
<laughs> ไอ้เหี้ย skeleton ธนู enchant
เออแม่งโอ้โห
ไม่นะของในตัวตอนนั้นโอ้โหทรายเป็นเซต
เฮ้ยไม่ของต้อง